ดูดวงชาวราศีมังกร สู้ต่อไม่มีทางเลือก ไม่สู้ก็แพ้ ชะตาสู้แล้วรวยก็สู้ต่อไป อดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆ ชะตาชีวิตของท่านตกตำแหน่งต้องสู้ สู้เพื่อความรัก สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อทุกสิ่งทุกอย่าง สู้เพื่ออำนาจบารมีวาสนา สิ่งดีๆจะถึงเวลาสนับสนุนตัวท่านเอง อดทนต่อไป ใครจะกลั่นแกล้งท่านอย่างไร สิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่มองเห็นก็ต้องอดทน สู้อย่างเดียวทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ผู้ที่อดทนจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพราะนั้นท่านจงสู้ต่อไป อดทนอดกลั้น จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จัดแจงตามแบบแผน ปัญหาต่างๆมีเอาให้แก้ เจ็บปวดยังไงมุ่งมองตรงไปข้างหน้านะครับ มองตรงไปข้างหน้า อย่าไปสนใจ ความเร่าร้อนจะเกิดอะไรกับท่าน ท่านอย่าไปสนใจ จัดแจงตามแบบแผนประเพณีทำนายว่าต่อแต่นี้ไปดวงชะตาท่านจะเปิด โชคชะตาท่านจะได้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เพราะจิตใจของท่านอบอ้อมอารีเป็นผู้มีอำนาจแต่แข็งแกร่งด้วยจิตใจ ท่านจะเกิดความคล่องตัวพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เจอผู้คนเยอะแยะมากมายสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จ จากการประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี จะมีเงินทองมีโชคลาภครั้งใหญ่ จะรวยรวยต่อแต่นี้ไปอำนาจบารมีวาสนาขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ ให้ทิปทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ